ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เลขธูปอิงฟ้า อิงฟ้ากับชาร์ล็อตเดินสายไหว้พระท้าวเวสสุวรรณ วันที่ 28 มิถุนายน 2565 มีรายงานว่า เมื่อวันที่ 27 มิถุนายนที่ผ่านมา ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรวิหาร หรือวัดใหญ่ ตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก กลุ่มแฟนคลับนางงาม และแฟนคลับอิงฟ้า ชาร์ล็อต คู่จิ้นมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 มารอคอยต้อนรับอิงฟ้าและชาร์ล็อต ซึ่งจะเดินทางมาบวงสรวงพระพุทธชินราช และท้าวเวสสุวรรณด้วยใจจดใจจ่อ ตั้งแต่เวลาประมาณ 11 นาฬิกาที่บริเวณหน้าวิหารหลวง อิงฟ้าและชาร์ล็อตได้เข้าไปภายในวิหารเพื่อกราบไหว้สักการะพระพุทธชินราช และองค์ท้าวเวสสุวรรณก่อนประกอบพิธีบวงสรวงที่ด้านหน้าวิหาร พร้อมกับนายธนเทพ ชีวสุทธิศิลป์และภรรยาพร้อมบุตรสาว คือนางสาวนลี ชีวสุทธิศิลป์หรือน้องทราย เจ้าของน้ำหอมมาดามฟิน ชาวจังหวัดพิษณุโลก โดยทั้งอิงฟ้าชาร์ล็อตเปิดเผยว่าทั้งคู่เป็นคนศรัทธาในท้าวเวสสุวรรณตั้งแต่แรกเห็น มีโอกาสได้บูชาก็ได้ตั้งจิตขอพรว่าให้ประสบความสำเร็จในชีวิต กระทั่งได้รับรางวัลจากเวทีการประกวด และยังได้เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์น้ำหอมจากมาดามฟินอีกด้วย และในวันนี้ได้ถือโอกาสเดินทางเพื่อมาทำงานกับมาดามฟิน จึงตั้งใจที่จะมากราบไหว้บวงสรวง และขอพรองค์หลวงพ่อใหญ่ หรือพระพุทธชินราช และท้าวเวสสุวรรณ ในวันนี้ตั้งแต่ลงเครื่องมาประทับใจมาก แฟนคลับมาต้อนรับเป็นจำนวนมาก ไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้ ยิ่งเดินทางมาที่วัด กลุ่มแฟนคลับก็ต้อนรับอย่างอบอุ่นเช่นกัน ขอบคุณทุกคนมากๆ ที่เอ็นดูอิงฟ้าชาร์ล็อต ถ้ามีโอกาสก็จะแวะมาพิษณุโลกอีกแน่นอน กลุ่มแฟนคลับก็แห่เข้าไปที่กระถางธูปบนโต๊ะบวงสรวง หน้าวิหารพระพุทธชินราช เพื่อแห่ถ่ายรูปตัวเลขบนธูปที่ปรากฏตัวเลข 115 เพื่อนำไปซื้อลอตเตอรี่ ซึ่งเชื่อกันว่าเลขนางงาม หรือน้องอิงฟ้า มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 จะให้ลาภกับแฟนคลับ ในวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 นี้ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ